เริ่มต้นด้วยการเชื่อม PVC ต่อ PVC นี่แหละ กรณีนี้อาจจะมีอย่างเช่นนี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะ คือข้องอ6หุน นะมันมีตัวต่อนี่ด้วยเพิ่มขนาด มันเกิดหักตอนนี้ถ้าเกิดว่าโดยปกติถ้าเหลือหางเยอะๆเราอาจจะใช้ข้อต่อตรงได้แต่ในกรณีนี้เราไม่สามารถใช้ข้อต่อตรงได้ต้องไปซื้อนี่มาใหม่ การต่อก็มีหลายวิธี อย่างนี้ สมมุติว่าแผ่นนี่คือเป็นแผ่นที่ความร้อนนะครับ เราสามารถใช้ ลักษณะอย่างนี้เมื่อเวลาที่ เห็นไหมเนี่ย อย่างนี้ครับพอมันร้อนได้ที่มันเยิ้มก็จะดึงออกมาแล้วก็มาชนกัน วิธีที่สอง จับต่อ แล้วก็ใช้เส้นเชื่อมเชื่อมด้วยหัวแรง นะครับ แต่สองวิธีนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการคนที่ทำก็คือ ไม่ค่อยฉลาดแต่ขยัน วิธีง่ายๆก็คือเราข้อต่อตรงแต่เนื่องจากหัวมันไม่พอแล้ว นะครับเราก็จะมีวิธีของเรา ที่จะทำให้ดูแล้วมันเท่ขึ้นมาหน่อย ก็คือ อย่างแรกเราต้องตัดท่อ6หุนออกมาก่อน ยาวประมาณ สัก10 เซน งานนี้ก็คงต้องใช้เลื่อยของ น้าเอก ใช้ดีมากเพราะว่าน้ำหนักที่หัวดีทำให้เราไม่ต้องออกแรงกดมากนัก การชักเลื่อยทำได้ง่าย จะปาดหรือไม่ปาดก็ไม่เป็นไรเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยก็ช่างแต่ว่าก็ข้างตรง ต่อไป เราก็เอามาลนไฟ ด้ามนี้ก็ทำได้สวยงาม ลนไฟให้อ่อน มองเห็นหรือเปล่าเนาะ มองเห็น พออ่อนเสร็จเราทำให้บาง นิดหน่อย แล้วก็ลนอีก ลนทีนึงอย่าให้เยอะมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาท่อ6 หุนนี่แหละครับ มายัดเข้าไป นี่มันจะค่อยๆบาน ใช้ตาไอ้ตะเกียงอย่างนี้เนี่ย มันก็มีเรื่องเล่าความหลังมาคนสมัยก่อนเขาหนุ่มสาวเขาไปนั่งคุยกัน คนก็จะรู้เลยว่าไปแอบคุยกับสาวมา เพราะว่าหน้าจะดำอย่างเงี้ย ถ้าจะเอาให้แน่นเลยเนี่ยพอเราทำเสร็จปั๊บ เราจุ่มลงน้ำเลยแต่เนี่ยดึงไม่ออกเลย เดี๋ยวยังต้องใช้ไฟอยู่เก็บไว้ก่อน จุดใหม่แล้วมันช้า เอาละเพื่อความรวดเร็ว ยัดเข้านี่เลย โอ้มันไม่พอดีนะเนี่ย แต่เดี๋ยวจะมันก็พอจะแนวได้แล้วนะ นี่เอาจานหมุนของน้าพลาสติกมา ใช้ให้เกิดประโยชน์ซะหน่อย เอาล่ะ เราจะต้องมีที่วางหัวแร้งด้วยลืมไปแล้วก็ผ้าปิดจมูก สำหรับที่วางหัวแร้งผมเนี่ยซื้อมา ไม่รู้เก๊หรือแท้ หรือปลอม ซื้อมา80 บาท มองเห็นชัดไหมเนี่ย มันก็ยังมีตาไว้กิฟอยู่ข้างล่างด้วย จะเก๊จะแท้ก็ช่างมัน80 บาทเอาอะไรนักหนา มาวางหัวแร้งได้ดีมาก พอดีเลย การเริ่มต้นเชื่อม อันนี้มันต้องใหญ่หน่อยนะ เราต้องแตะเส้นเชื่อมให้ติดก่อน หัวแร้งยังร้อนไม่พอเลย ตั้งนานแล้ว หัวแร้งควรจะใช้หัวแร้งสัก60 วัตต์ขึ้นไปนะกำลังสวย ถ้าหัวแรงร้อนอยู่แล้วมันจะเร็วดี อันนี้จะให้ดูลักษณะของการเยิ้ม ที่ใช้ได้ มันจะเยิ้มอย่างเงี้ยมันจะเป็นเยิ้มๆนะครับเริ่มต้นเชื่อมเนี่ยก็จะต้องใช้อย่างนี้ กดไป ขั้นตอนนี้จะยังอยู่ไม่แน่นมากนะ เนื่องจากเส้นใหญ่เราก็ต้องใช้อย่างนี้แหละ มันติดไม่ดี ยังไม่ร้อนเลย เนี่ยจะเยิ้มๆนี่ยังไม่เยิ้มดียังเป็นขุย กดไว้สักพักหนึ่ง อย่าใจร้อน นะครับการเข้าหัวแรงจะเข้าแนวนี้ก็ได้ถ้าเส้นเชื่อมเราเล็ก แต่นี้บังเอิญเส้นเชื่อมมันใหญ่ การเข้านี่ควรเข้าที่เส้นเชื่อมก่อนนะครับ เนี่ยจะเห็นมีเยิ้มๆแล้วเนี่ยก็ใช้ได้แล้ว ถ้ามือยังไม่คล่องก็ควรจะวางที่วางหัวแรงก่อนแต่ตอนนี้ทำมาเยอะแล้ว โดนมาก็เยอะแล้ว นี่นะครับ เข้าที่เส้นเชื่อม ให้หัวแรงเนี่ย โดนทั้งสองแนวเลย จะมองเห็นไหมเนี่ย นะครับ ทั้งสองเส้นที่จะเชื่อมต่อกัน พอร้อนได้ที่ให้เราดันหัวแรงกลับไป ที่แนวเชื่อมเดิมนิดหน่อย แล้วก็ดึงออกแล้วก็กดไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วให้เรา ย้อนกลับมาทำที่ ตรงหัวเพราะมันจะยังติดไม่แน่นนะ สมมุติว่าเราเดินรอบแล้ว ให้เรามาเชื่อมแนวข้างเพิ่ม เชื่อมแนวข้างโดยการ จิ้มค่อนข้างจะอยู่ข้างบนของเส้นเชื่อม ค่อยๆแทงลงไปหาเนื้อ ของท่อ PVC ลักษณะเดียวกันก็คือ ให้เยิ้มก่อน แล้วก็คลึงไปคลึงมา ดึงออกแล้วกดไว้ สักพักหนึ่ง ทำให้รอบ นี่ก็ทำทั้งสองด้านเลย นี่ก็ซื้อหัวแรง60 วัตต์ของน้าเอ็มกองทิพย์มา แต่ก็ยังไม่กล้ามาตีเลยตีหัวทำอย่างนี้ เห็นแล้วเสียดายของ ทำไปจนทั่วเหมือนกันรับรองไม่มีน้ำรั่วซึมแน่นอน นะครับไม่มีออก ยึดไว้แล้ว ดูแนวเชื่อม ไม่มีหลุดแน่นอน เชื่อมครบแล้วอยู่ ต่อมาเราก็ทำ เหมือนเดิมอีก นี่จากการที่เราทำไปแล้ว ครั้งหนึ่ง หัวมันจะ ลูบยุบเข้ามาทำให้เป็นแบบที่จะทำอันต่อไปได้ง่ายขึ้น ดันให้มันค่อยๆบาง ไฟดับไปแล้ว มันก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ค่อยๆหมุนเข้าไป หางนี้ไม่ต้องใช้มาแล้ว เท่านี้เราก็ได้ข้อต่อ อีกอันหนึ่ง จากการทำข้อต่อ6หุน อันนี้มันหนานะเราสามารถไปต่อเข้านิ้วได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำ ไม่ต้องไปซื้อข้อต่อ6หุน1นิ้วเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วเดี๋ยววิดีโอม้วนต่อไปก็จะได้ดู